สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับช่องครูไอที Channel นะครับช่องที่มีแต่สาระดีๆ ที่จะมานำเสนอนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของ Google Classroom นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีย้ายห้องเรียนนะครับห้องเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยหรือ Google Classroom เนี่ยนะครับ คือพอดีเราสร้างไว้ใน Gmail แล้วทีนี้นะครับเราอยากจะย้าย ไปที่บัญชีโรงเรียนหรือบัญชีองค์กร นะครับพูดง่ายๆก็คือย้ายจาก Gmail เนี่ยไปเป็นของ G Suite นะครับก็คือบัญชีโรงเรียนหรือบัญชีองค์กรเนี่ยนะครับสามารถเปิดการตั้งค่าให้เป็น G Suite ได้นะครับซึ่ง Gmail เป็น G Suite เนี่ยนะครับก็ G Suite นี่ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ Gmail ไม่สามารถทำได้นะครับเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ ย้ายบัญชีชั้นเรียนจาก Gmail ย้ายไป G Suite นี่นะครับใน Google Classroom นะครับก็นี่นะครับก็คือ Gmail ก็คือเป็นอีเมลจาก Google ทั่วๆไปนี่แหละครับที่เราสมัครกันทั่วๆไปเนี่ยนะครับแล้วก็ G Suite ก็คือเป็นอีเมลของโรงเรียนหรือองค์กรหรือสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ทีนี้การย้ายไปเนี่ยนะครับการย้ายชั้นเรียนใน Google Classroom จาก Gmail ไป G Suite เนี่ยนะครู นักเรียนในห้องเรียนที่เราเคยเพิ่มกันมานะครับเรียนกันมาเนี่ยก็จะย้ายไปด้วยนะครับย้ายตามไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ใบงานใบความรู้คะแนนทุกๆอย่างที่อยู่ใน Classroom เนี่ยจะย้ายตามไปยัง ห้องเรียนใหม่ใน G Suite ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าผู้ดูแลระบบของเรานะครับเนี่ยนะครับสามารถที่หรือแอดมินของโรงเรียนหรือ ผู้ดูแลของตัวนี้สามารถตั้งค่านะครับการเชิญบัญชีไหนเข้าร่วมชั้นเรียนกับ G Suite ของเราด้วยก็ได้นะครับ นะครับทีนี้มีวิธี นะครับและขั้นตอนในการย้ายยังไงเนี่ยนะครับมาดูกันนะครับ ก็คือนี่นะครับเป็น add-on หรือเป็นอีเมลเป็น เว็บไซต์นะครับที่ทาง Google เนี่ยนะครับเขาทำ support ขึ้นมาเป็นพูดง่ายๆเป็น add-on เป็นส่วนเสริมอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Class Migrator นี่นะครับ classmigrator.com เนี่ยนะครับเราพิมพ์ไปแค่คำว่า classmigrator เนี่ยนะครับ .com เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับเรามาลงมือย้ายกันเลยครับ ก็เริ่มจากนะครับเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับผมจะย้ายจากบัญชีนี้นะครับที่ชื่อว่าครู IT 2020 @gmail นะครับ .com ตัวเนี้ยนะครับผมจะย้ายจากบัญชีนี้นะครับไปนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มอีกบัญชีหนึ่งนะครับผมจะย้ายจากบัญชีนี้นะครับไปบัญชีอีกบัญชีหนึ่งผมจะเปิดขึ้นมาคู่กันให้ดูเลยนะครับว่าเวลามันย้ายไปย้ายไปอย่างไรนะครับแล้วก็ มี ขั้นตอนที่จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ นะครับผมจะเข้า ใช้งานนะครับ อีเมลที่ผมจะย้ายมานะครับผมจะย้ายมา อีเมลของนะครับเป็นของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับที่ขอไว้นะครับผมจะย้ายมาตรง อีเมลนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าต่างของ Google ทั้ง2อันนะครับตอนนี้นะครับที่อีเมลนะครับที่ผมจะย้ายไปนะครับที่ของ Gmail เนี่ยนะครับผมก็เปิดเข้าไป ที่ Classroom นะครับมาที่ แอป Google ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ Classroom นะครับมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับมีชั้นเรียนอะไรบ้างนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ผมฝั่งของอีเมลองค์กรนะครับหรืออีเมลของโรงเรียนเนี่ยที่จะย้ายมาเนี่ยผมก็เปิด Classroom เหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิด Classroom นะครับเดี๋ยวผมให้เข้าไปดูที่ Google Drive ดีกว่านะครับเข้ามาดูที่ Google Drive นะครับมาดู Google Drive แบบนี้นะครับตอนนี้ ห้องเรียนของผมนะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็มีห้องเรียนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทีนี้ผมจะย้ายห้องนี้ให้ดูนะครับ ผมจะย้ายห้องนี้ให้ดูก็คือห้องเรียนทดลองเนี่ยนะครับที่ผมได้สร้างไว้เนี่ยนะครับห้องเรียนทดลองเนี่ยนะครับก็มีเนี่ยนะครับงานของชั้นเรียนสมมติมีงานอยู่นะครับมีงานทดสอบส่งงานนักเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดและส่งกลับมาที่คุณครูมีผู้คนหนึ่งคนคือกฤษกรศรีมานะครับแล้วก็ ดูนะครับมีคะแนนของกฤษกรนี่ประมาณนี้นะครับมีคะแนนด้วยนะครับทีนี้กลับมาที่ชั้นเรียนนะครับทีนี้ผมจะย้าย ชั้นนี้นะครับผมจะย้ายชั้นนี้ไปนะครับวิธีการย้ายเนี่ยนะครับเราก็ มาที่เดี๋ยวผมจะเปิดแท็บขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งเลยก็ได้นะครับแท็บขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งแล้วก็พิมพ์เข้าไปที่ แนะนำไปก็คือในคลิปนะครับบอกว่าเป็น คลาสนะครับเป็น Class Migrator นะครับคลาส Migrator แบบนี้นะครับพอเจอแล้วก็ enter เข้ามานะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของ Class Migrator แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับทีนี้เขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้ ตรงลงชื่อเข้าใช้ตอนแรกเนี่ยก็คือเป็น เมลนะครับเป็น Gmail ที่เราได้สร้างชั้นเรียนเอาไว้ใน Gmail นะครับลงชื่อเข้าไปนะครับของผมสร้างไว้ในครู IT 2020 ใช่ไหมครับตรงนี้นะครับผมก็คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับเลือกจากบัญชีตรงนี้นะครับ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะวิ่งเข้ามาที่ชั้นเรียนให้เลยนะครับ เพราะว่า เรามีกี่ชั้นนะครับที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยนะครับ ชั้นที่เราจะทดลองเมื่อกี้ผมบอกว่าชั้นนี้นะครับ ผมก็ติ๊กไปที่ชั้นนี้ ถ้ามีชั้นอื่นอีกเราก็ติ๊กไปนะครับ เราจะย้ายกี่ชั้นนะครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าย้ายทีเดียวทั้งเนี่ยมันจะช้านะครับ ให้ย้ายประมาณสักครั้งละ 4 หรือ5นะครับ4หรือ 5 ชั้นเรียนนะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าทั้งหมดนี้บางทีอาจจะแห้งก็ได้ค้างก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับตรงนี้นะครับผมจะทดลองตรงห้องเรียนนะครับ ทดลองตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า continue นะครับ ก็คือต่อไปนะครับ 1เลือก 1 ห้องแล้วนะครับ พอเขาก็จะขึ้นบอกว่าห้องเรียนที่คุณจะย้ายไปคือห้องนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วถ้าเรา ถูกต้องแล้วนะครับ เลือกถูกต้องแล้วก็กดไปที่คำว่า continue อีกนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับพอถึงตรงนี้ เขาจะให้เราล็อกอิน นะครับ sign in ก็คือล็อกอินเข้าไปใน อีเมลที่เราต้องการย้ายมาก็คืออีเมลของเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับอีเมลของเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไปตรง sign in นะครับ sign in ทีนี้อีเมลตรงนี้นะครับมันไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกไปที่ใช้บัญชีอื่น นะครับ แล้วก็ผมก็พิมพ์เข้าไปว่านะครับ อันนี้เป็นครู IT นะครับนี่นะครับครู IT 2020 นะครับ @ชัยภูมิ 3.go.th นะครับเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยก็กดถัดไปนะครับ ดูนะครับ หลังจากเรากดถัดไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคำถามขึ้นมาบอกว่ารายละเอียดนะครับจะอนุญาตให้ Migrator เนี่ยดำเนินการดังต่อไปนี้ไหมนะครับเราก็คลิกลงมาแล้วก็อนุญาตนะครับ เพราะว่าเราต้องการจะย้ายอยู่แล้วนะครับ กดอนุญาตไปนะครับ พออนุญาตเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมาว่าmigrate นะครับ migrate class นะครับ classes นะครับ migrate classes ตรงนี้ก็คือย้ายนะครับทำการย้ายนะครับแล้วก็กดไปตรงทำการย้ายสังเกตฝั่งทางขวาด้วยนะครับ กด migrate classes นะครับตอนนี้เขากำลังย้ายนะครับ กำลังทำการย้ายนะครับ พอทำการย้ายเห็นไหมครับ ฝั่งทางนี้เกิดนะครับมี class migrator attachment ขึ้นมานะครับ มีโฟลเดอร์ขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาอัตโนมัติเลย พอย้ายมาเนี่ยครับมันจะชื่อโฟลเดอร์ว่า class migrator นะครับattachment นะครับ attachment นะครับ attachment นะครับแล้วก็มี 2 อันนะครับดูนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี 2 อันมี class migrator นะครับโฟลเดอร์แล้วก็มี classroom ขึ้นมา อันนี้ย้ายเสร็จแล้วครับฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะพามาดูฝั่งทางขวามือที่ ได้ย้ายมานะครับเป็นอีเมลขององค์กรหรือของโรงเรียนนะครับที่เราย้ายมาจาก Gmail ส่วนของ Gmail นี่เสร็จแล้วครับฝั่งของ Gmail ที่เราย้ายเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราจะย้ายอีกแล้วก็กดไปย้ายอีกนะครับก็ refresh ไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งของ G Suite นะครับ G Suite ก็คืออีเมลขององค์กรที่ย้ายมาเนี่ยมาดูในคำว่า Class Migrator นี่นะครับเปิดเข้ามาก็จะมีห้องเรียนทดลองเหมือนกันนะครับเปิดเข้ามาก็จะมีใบงานนะครับใบงาน1ใบนะครับ2อันที่เราได้ นั่นไว้นะครับ ลองกลับออกมามาดูที่ Classroom ที่ Classroom เนี่ยนะครับก็จะมีชั้นเรียนนะครับเห็นไหมครับมีว่างๆนะครับมีห้องเรียนทดลองชั้นม 3/1 นะครับ นะครับส่วน งานที่เก็บมาจะอยู่ในนี้นะครับงานที่เก็บมาจะอยู่ ในตรง Migrator นะครับ Class Migrator ตรงนี้นะครับทีนี้นะครับพอเราจะเข้าใช้งานในชั้นเรียนนะครับเราจะเข้าใช้งานในชั้นเรียนก็กดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า Classroom นะครับ สังเกตนะครับ มาดูว่ามันจะยังอยู่ไหมนะครับงานของเราเนี่ยนะครับคือ2โฟลเดอร์เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกันนะครับมานะครับ เนี่ยนะครับพอเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับเขาก็จะถามว่าชั้นเรียนตรงนี้นะครับให้เราทำการนะครับ ยอมรับหรือปฏิเสธนะครับว่าอีเมลเนี่ยเราจะยอมรับชั้นเรียนนี้ที่ย้ายมาจาก Gmail หรือไม่นะครับคุณได้รับเชิญให้สอนนะครับในโรงเรียนที่มีผู้สร้างขึ้นนะครับก็คือมันถูกย้ายมาจากที่อื่นเราจะยอมรับไหมถ้าเราคลิกปฏิเสธมันจะไม่สามารถที่จะย้ายมาได้นะครับไม่สามารถใช้งานได้เราต้องกดยอมรับนะครับ พอกดยอมรับเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับชั้นเรียนของเราทีนี้มาดูนะครับ งานของชั้นเรียนนะครับมาดูของงานของชั้นเรียนเห็นไหมครับงานของชั้นเรียนก็จะมาแต่มันยังเป็นฉบับล่างนะครับยังเป็นฉบับล่างอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้งานเราก็ให้มาคลิกที่ปุ่ม3ปุ่มตรงนี้แล้วก็กดแก้ไขนะครับถ้าเราจะเปิดใช้งานครับแล้วก็รับทราบนะครับ แล้วก็รับทราบอีกครั้งหนึ่งเขาจะถามแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็มาตรวจสอบความเรียบร้อย อันนี้ มอบหมายคะแนนตามนี้ใช่ไหมแล้วก็กดไปที่มอบหมายครับแล้วก็คลิกมอบหมายอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะถูกงานตรงนี้ก็จะถูกเปิดขึ้นมาสำหรับใช้งานนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ทำเหมือนกันนะครับก็แก้ไขนะครับแล้วก็ มอบหมายนะครับรับทราบก่อนนะครับ แล้วก็มอบหมายนะครับแล้วก็มอบหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับใบงานที่เราสั่งผ่านไปเนี่ยนะก็จะสามารถใช้งานได้นะครับผู้คนเป็นไงครับผู้คน นะครับผู้คนตอนนี้ นักเรียน ตัวอย่าง ไม่ได้เข้ามาด้วยนะครับไม่ได้เข้ามาด้วย นะครับนักเรียนไม่ได้เข้ามานะครับ ดูนะครับ ปกติแล้วเนี่ยอันนี้เป็นนักเรียนตัวอย่างครับถ้านักเรียนที่ใช้งานจริงๆเขาก็นะครับก็อันนี้ไม่ได้เข้ามานะครับดูคะแนนก็ไม่มีนะครับเพราะว่านักเรียนคนเมื่อกี้ไม่ได้เข้ามานะครับ นะครับก็อย่างน้อยก็ยังดีนะครับที่งานกลับมาด้วยทุกอย่างนะครับงานที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ยก็มาอันนี้ก็คือการย้ายนะครับ นี่เป็นการย้าย ชั้นเรียนนะครับย้ายชั้นเรียนจาก ตัวนี่นะครับย้ายชั้นเรียนจาก Gmail นะครับมาที่ G Suite หรืออีเมลของ องค์กรหรือสำนักงานเขตพื้นที่นะครับแบบง่ายๆนะครับด้วย Add-on ของทาง Google เขาก็คือ Classroom นะครับ Classroom ตัวนี้นะครับ Class Migrator นะครับไม่ใช่ Classroom นะครับ Class Migrator เป็น Add-on เป็นส่วนเสริมของเขาที่ทำเอามาไว้ให้ใช้งานในการย้ายชั้นเรียนจาก Gmail ไปยัง G Suite นะครับ แล้วก็ยังไงนะครับถ้าท่านอยากจะย้ายจาก Gmail เก่าไป Gmail ใหม่ก็ได้นะครับก็ลองดูตามคลิปข้างล่างนะครับที่ผมได้ทำมาไว้ให้ดูนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับก็ง่ายเหมือนกันนี่แหละครับคล้ายๆกันนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับคุณครูนะครับที่ ได้สร้าง ห้องเรียนไว้ยัง Gmail หนึ่งแล้วก็ต้องการย้ายไปยัง Gmail ของชั้นเรียน ที่เป็น G Suite นะครับหรือชั้น อีเมลที่เป็นของ องค์กรหรือของโรงเรียนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาสู่สังคมนะครับเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ